ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเฟิร์นกลับมาแล้วหลังจากที่ห่างหายกันไปนานมากเลยนะคะ เดี๋ยวเป็นว่าวันนี้นะคะเฟิร์นจะมาอัปเดตว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างและทำไมถึงได้หายไปนานใช่ไหมบางเพื่อนๆที่ติดตามเฟิร์นนะคะไม่ว่าจะเป็นใน Facebook Instagram หรือว่าใน YouTube ก็ตาม คือตอนแรกอะเมืองเมลเบิร์นมันปิดไปรอบนึงที่โควิดมาใช่ไหมแล้วมันก็เพิ่งเปิดเมืองเฟิร์นก็เพิ่งกลับไปทำงานได้แค่2อาทิตย์ แล้วหลังจากนั้นเมลเบิร์นก็ปิดเมืองลงอีกเพราะว่าไวรัสกลับมาระบาดรอบที่ 2 แล้วไอ้รอบที่2เนี่ยคือมันร้ายแรงกว่ารอบแรกมาก ซึ่งการระบาดของไวรัสในรอบที่2เนี่ยก็คือระบาดประมาณปลายเดือนมิถุนายนนะคะ คือพอหลังจากที่เฟิร์นได้กลับไปทำงาน2อาทิตย์ใช่ไหม ก็ปิดเมืองอยู่แล้ว คือปลายเดือนมิถุนาทุกคนก็แบบปิด shutdown หมดเลย แต่ว่าพอมันปิดแล้วอะทุกอย่างมันก็ไม่ได้ดีขึ้น คือยอดคนติดเชื้อพุ่งขึ้น 200 300 400 500 600 คือ peak สุดก็คือ 700 กว่าต่อวันนะคะที่คือยอดผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น แล้วแบบเหมือนรัฐบาลอะเอาไม่อยู่ คือมันแบบแพร่ระบาดไปทั่วเลย เขาก็เลยประกาศขึ้นมาเป็น stage 4 stage 4 ก็คือคุณไปไหนมาไหนออกจากแบบบริเวณบ้านของตัวเองอะ แบบไปได้ไม่เกิน 5 กิโลเมตร แล้วก็ต้องอยู่ในบ้านไปช้อปปิ้งก็ไปได้แค่แบบบ้านละคนอะไรอย่างเงี้ย คือมันก็แบบเป็นวุ่นวายแล้วมันก็ดูน่ากลัวงานก็ยังไม่ได้มีแต่ค่าใช้จ่ายใช่ไหม เฟิร์นก็เลยแอบไปลงชื่อไว้กับ embassy นะคะที่ออสเตรเลียว่าโอเค แบบเงินตัวเองจะหมดแล้วก็อยากกลับไปไทยกลับไปตั้งหลักก่อนเนาะแบบสัก 4-5 เดือนแล้วค่อยกลับมาปีหน้าอย่างเงี้ยหวังว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้น เราก็เลยไปลงชื่อไว้ตั้งแต่วันที่ 22 กรกฎานะคะ แล้วปรากฏว่าเมื่อวานนี้วันที่ 11 สิงหา ทาง embassy ก็ส่ง จดหมายส่งอีเมลมาหาเฟิร์นบอกว่าเอ้ยเนี่ยคุณได้รับสิทธิ์ที่จะกลับไทยนะ ถ้าอยากกลับไทยก็คือยืนยันชำระตั๋วเครื่องบินให้เรียบร้อย เราก็เลยโอเค ตัดสินใจพอเขาส่งมาปุ๊บเฟิร์นจัด จ่ายเงินค่าตั๋วไปเลย ซึ่งค่าตั๋วแค่ขากลับอะขาเดียว จากซิดนีย์ไปที่ไทยอะก็คือ 1,030 ดอลคือมันเยอะมาก ปกติไปกลับบ้านเราแบบแค่ 700 800อะไรเงี้ยก็ถือว่าสูงแล้วนะ แต่นี่คือแบบไปรอบเดียวก็คือ 1,030 แต่เฟิร์นเข้าใจแหละว่าตอนนี้คือสายการบินมันก็แย่ธุรกิจทุกอย่างมันแย่ใช่ไหมแล้ว เครื่องบินลำหนึ่งอะเขารับไปเที่ยวละแค่150คนเอง คือทั้งลำอะไปแค่150คนอะ เออก็แล้วอีกที่เฟิร์นคิดว่าในจำนวนเงิน 1,030 ดอลที่เราจ่ายไปอะ เฟิร์นคิดว่าตรงเนี้ย ทางรัฐบาลอาจจะเอาไป รวมอยู่กับค่าโรงแรมที่เราต้อง เสียงอะไรอ่ะ อาจจะรวมอยู่กับค่าโรงแรมที่เราจะต้องอยู่กักตัว2อาทิตย์ใช่ไหมแล้วก็อาจจะมีค่ากินจิปาถะค่าเงินไป พอเฟิร์นคิดถึงตรงนี้เฟิร์นก็ว่าเออมันก็สมเหตุสมผลอยู่ เพราะว่าตอนที่โควิดมาแรกๆมัน peak ๆอ่ะ คือมันแพงกว่านี้ตั๋วตอนนี้คือตั๋วถูกลงมา เอาเป็นว่าถ้าสมมติว่าเฟิร์นได้เก็บครบกับถ้า เฟิร์นได้เก็บกระเป๋าใช่ไหมเตรียมตัวกลับบ้านเฟิร์นจะพยายามอัดวิดีโอให้ได้มากที่สุดนะคะว่าเก็บกระเป๋าเตรียมตัวยังไงไปสนามบินเครื่องบินจะโล่งแค่ไหนจะวุ่นวายแค่ไหนแล้วแบบไปกักตัวที่ไทยเป็นยังไงเดี๋ยวก็จะมาอัดวิดีโอให้ทุกคนได้ดูกันนะคะหวังว่าทุกคนจะเพลิดเพลินหรือเปล่าแล้วก็ลุ้นไปกับเฟิร์นหรือเปล่าเอาเป็นว่า แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย โอเคมาจัดกระเป๋ากันดีกว่าดูนะคะว่าเสื้อผ้า จะเอาไปได้เยอะแค่ไหนนี่ก็จะเป็นพวกเครื่องสำอางต่างๆจ้า ไปค่ะ
You are feeling sick and have a fever, cough, sore throat, or are having difficulty breathing, please speak to a biosecurity officer now. All travellers must complete an isolation declaration form. You may also be required to undergo health screening in the terminal. You must follow the direction of the health professional.
โอเคทุกคนหลังจากที่เราลงจากรถบัสใช่ไหมแล้วเราก็ทำการกรอกเอกสารอะไรต่างๆมากมายกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ซิดนีย์เนาะเพราะว่าเรามี flight พรุ่งนี้อันนี้ก็ยอมรับเลยว่าไม่คิดว่าจะได้มาอยู่ที่โรงแรมที่ซิดนีย์คิดว่าจะไปนอนที่ airport ไงแต่ทีเนี้ยก็คือเขารับคนทุกคนที่ มี flight จากเมลเบิร์นนะคะหรือว่าจากที่ไหนก็แล้วแต่ก็คือต้องมานอนพักที่นี่ก่อนเพราะว่าพรุ่งนี้เดินทาง เราก็คิดว่าเอ๊ะเราไม่ได้เตรียมค่าใช้จ่ายอะไรมาเลยอะเพราะว่าเราคิดว่าเราจะไม่นอนโรงแรมเราไม่อยากเสียเงินใช่ปะแต่ทีเนี้ยพอมาถึงอะมันฟรีทุกอย่างเลยนะคะแล้วเฟิร์นก็มาถึงห้องแล้วตอนนี้แล้ว มีพี่ทหารมีพี่ตำรวจคือแบบคอยเข็นคอยกระเป๋าให้อารมณ์เหมือนเรามาแบบ VIP เลยเดี๋ยวจะมาโชว์ห้องกันนะคะว่าห้องที่ได้อะเป็นห้องยังไงแล้วทุกคนได้ห้องเดี่ยวกันหมดเลยนะอยู่คนเดียวนอกจากว่าคุณจะมากับเพื่อนแล้วแบบโอเคขออยู่ด้วยกัน2คนแต่ว่าถ้าบินเดี่ยวแบบเฟิร์นอย่างเงี้ยก็คืออยู่ห้องคนเดียวแล้วก็ไม่ได้จ่ายตังค์หรือว่า เขาแอบหักจากค่าตั๋วที่เราจ่ายไปรอบที่แล้วอันนี้ก็ไม่รู้นะคะเดี๋ยวเฟิร์นจะมาโชว์ห้องให้ดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงไปเลยมันสวยนะ นี่ก็คือทางเข้าห้องมาขอโทษนะคะที่กระเป๋าไม่เรียบร้อย ตาดา นี่คือเตียงนอนของเราสำหรับคืนนี้แล้วพรุ่งนี้เช้าเราบิน 10 โมงเช้ากลับไทย ประเด็นก็คือเขาบอกว่าให้เตรียมตัวให้เสร็จตั้งแต่ 6 โมง เลยนะคะ อ้าว เปิดยังไงอะ คุณแม่ ลูกเปิดไม่ได้ ดูวิวสิ วิวที่ซิดนีย์ ดีงาม ตอนมาเที่ยวยังไม่ได้โรงแรมหรูขนาดนี้เลยนะเนี่ย ได้แล้ว ดูห้อง แล้วอยู่คนเดียว ที่เฟิร์นอยากจะบอกก็คือว่า คือเราอะอยู่คนเดียว คือเราอะอยู่คนเดียวใช่ปะ แล้วกับข้าวเราอะเพราะว่าเขาไม่ให้อนุญาตเขาไม่ <laughs> คือเขาไม่อนุญาตให้เราออกไปไหน ก็เลยถามว่าแล้วกับข้าวล่ะมียังไงบ้างใช่ไหมเพราะว่าเราหิวข้าวมากตอนนี้ ไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้าเลย เขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีข้าวมาเสิร์ฟตอนประมาณ6โมงถึง2ทุ่ม ส่วนถ้าเราอยาก request อยากกินอาหารอะไรเพิ่มเติมเราก็โทรไปบอกทางโรงแรมเขาก็ได้ อันนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมหรือเปล่าเฟิร์นไม่รู้ รู้แต่ว่าเราเฟิร์นจะอัดมาให้ดูว่ากับข้าวที่เฟิร์นจะได้กินเย็นเนี้ยที่ทางโรงแรมเขาจะมาเสิร์ฟเขาจะมาเคาะประตูห้อง ว่าจะเป็นกับข้าวอะไร เอาก่อนอื่นเฟิร์นขอไปโชว์ห้องน้ำก่อน <laughs> ทุกอย่างเฟิร์นเป็นคนที่ชอบห้องน้ำคือไปที่ไหนก็ต้องห้องน้ำต้องดีอะ ห้องน้ำดีมากเลย เดี๋ยวเปิดไฟแป๊บทันทาดาดำทำทัน ทำทำทำนี่คือห้องน้ำของเรานะจ๊ะ กล้องเบี้ยวหรือว่าเฟิร์นจับไม่ตรงเอง ห้องน้ำเลิศที่สุด ชอบมากเลย ทีนี้เราก็จะได้อยู่คนเดียวไป เลยละกัน คืนนี้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเฟิร์นจะมาอัปเดตนะคะ ขอตัวไปเก็บกระเป๋าเก็บอะไรก็ให้เรียบร้อยก่อนเนาะ บ๊ายบาย